นี่จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า Weemon Bansuon พามาชมต้นนี้จ้ะนี่มะขามนะคะ ดกดกสุดๆนี่ ดกสุดๆเลยจ้ะป๊าดอ่ะ เบิ่งกันน้ำลายไหลนะคะ ช่วงนี้ก็มีแต่บุญวาสนาชมของชาวบ้านเขานะคะ ของตัวเองยังไม่มีจ้ะ <laughs> นั่นนะดกดกดู เดี๋ยวนะคะ นี่ฝั่งนี้ วันนี้มีแดดจ้ะวันนี้มีแดด หลายวันไม่มีแดด นี่จ้ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวจะซูมเข้ามาใกล้ๆนะ เห็นไหมคะ นั่น ป๊าด ทำไมมันดกขนาดเนี้ย โยน้ำลายจ้ะน้ำลายไหลไหลบ่นั่น เห็นป่ะจ้ะ ปัดติโท บักขามจ้ะบักขาม ทามารินเด ต่อมาตินาลี ดิสยงทามารินเด โซซูรูมาจ้ะไปแอบจอบอันนั้นอัน บักฮุงจ้ะบักฮุง <laughs> บักฮุงญาติน้อง น้องอิงจ้ะ ที่ Weemon Bansuon มาพักอยู่ด้วยจ้ะ นี่จ้ะ ขออนุญาตเจ้าของเขาแล้วด้วยจ้ะ คันบ่ขอ Weemon Bansuon บ่กล้าดอก อยากอายเพิ่นนำ <laughs> โอ้ยย่างไปตาก็แอบจอบเบิ่งพื้นไปจ้ะย่านงู ย่านเหมือสุอย่างเลยจ้ะ นี่ ปื๊ด ขอทายในเด้อ ขอทายบักฮงในเด้อจ้ะ เบิ่งหันพ่อแม่พี่น้องจ้ะเห็นบ่เห็นคือข่อยบ่นั่น ว้าย ลูกเบิ่งใหญ่นึงจ้ะเบิ่งหันนี่ ลูกสุก หน่วยทางซ้ายมือนี่จ้ะคือ4 กิโลน่ะน่าสิได้อยู่เด้อจ้ะ นี่ อันที่สองก็ บ่แม่นเกือบ2 กิโลบ่เนาะ เบิ่งหันจ้ะเว้ยเบิ่งหัน คัก เจ้าก็เป็นอันสายพันธุ์หยังดอกจ้ะ แขกดำบ่ เบิ่งหันโอ้ยหน่วยเบิ่งจ้ะ เนาะตำเป็นตาแซ่บคัก เพิ่น สุดยอดจ้ะ โอ้ นี่จ้ะ โอ เคแล้วจ้ะ อันนี้ดอกแคจ้ะ ดอกแคสีชมพูเนาะจ้ะ เบิ่งหันงามขนาด น้องก็บอก มาเก็บเอาไปลวกได้เด้อพี่เด้อว่าซั่น แต่ว่า Weemon Bansuon บ่มีเครื่องครัวจ้ะ บ่อยากซื้อเดี๋ยวก็ย้ายอีก นี่ น้องเพิ่นน่าฮักเนาะจ้ะ นี่ เพิ่นก็สิมีปลูกสองสีจ้ะ สีอันชมพูกับสีขาวเนาะ ดอกแค โอ้ย เครื่องนี่ก็ได้ ไปคักไปไวแท้ จ้ะ มะเขือพวงก็มีจ้ะ นี่ นี่จ้ะ มะเขือพวง หน่วยค่อนข้างจะแก่แล้วจ้ะ นี่ เอาบ่ เอาจักหน่อยบ่ น้องเพิ่นบอกว่าให้เก็บได้จ้ะ แต่ว่าอันของเพิ่นเนาะ เฮาเก็บเฮาก็ต้องเกรงใจเนี่ยล่ะ มันของธรรมดา เฮาบ่ได้ปลูกไว้เนาะจ้ะ <laughs> เขามีน้ำใจให้เฮา เฮาก็ต้องเกรงใจ เอาจักสองสามลูก ไปใส่อันน้ำพริกกะปิจ้ะ นะ มันก็สิเฒ่าๆ เนาะ หม่องนี้ก็ได้ เอาบ่เฮ้อ เอาสองสามลูกก็พอจ้ะ พอแล้วล่ะจ้ะ ส่ำนี้ก็พอ มะเขือเลน นี่จ้ะ น้องเขาก็ปลูกดอกไม้งามๆ จ้ะ งามขนาดเลย ดอกไม้นี่หอมเนาะจ้ะ นี่เด้อจ้ะ ผักบุ้ง ยอดงามๆ อ่อนๆ จ้ะ โอ้ย เบิ่งหั่น แบบนี้แหละจ้ะ กินกับตำบักหุ่งแซ่บเนาะจ้ะ เบิ่งหั่น โอ้ย มาพ้อกับ Weemon Bansuon ภาษามั่วๆ คือเก่าจ้ะ เนาะ <laughs> เว้าเป็นภาษาธรรมดาก็เขาบ่เป็นดอกจ้ะ แบบนี้ล่ะ มั่วตัว มักจ้ะ มักเว้าลาว เว้าเขมร เว้าก็บ่เคยจบนำเขาดอกจ้ะ กึ่งๆ กลางๆ <laughs> แต่มักเว้า นี่จ้ะ ปาด แซ่บ นี่จ้ะ แบบนี้แหละจ้ะ วิมลมักกินกับตำบักหุ่งเนี่ย โอ้ย สุดยอดเนาะ บ่มักจ้ะ ยอดใหญ่ๆ นั่นน่ะ ผักบุ้งจีน บ่มักเลยจ้ะ มักของพื้นบ้านแบบนี้แหละจ้ะ นี่ เบิ่งหั่น เบย เบิ่งหั่น พ่อแม่พี่น้องจ้า มาเด้อ ออนซอนเนาะจ้ะ นี่ สำหรับคนที่อยู่เมืองนอกเมืองหนาวเนาะจ้ะ โอ้ย นี่ล่ะ ส่วนมากก็สิเป็นอัน คนอีสานบ้านเฮาเนาะจ้ะ เห็นผักพื้นบ้าน เห็นอันผักบุ้งแบบนี้ โอ้ย หิวเนาะจ้ะ ซื้อเขาก็แพงแพง จักว่าเขาไปเก็บหม่องใดมาดอก ยอดอ่อนๆ คันไปซื้อเขาก็เนาะ มันก็บ่สะอาด คันมีอันบ้านเฮาเนี่ยอากาศร้อนจ้ะ ปลูกอิหยังก็ขึ้น ขนาดบ่ปลูกมันก็ขึ้นเนาะจ้ะ คือจั่งอันผักบุ้งผักกระถินนี่ เว้ย ปลูกครั้งเดียว คันบ่ถอนราก บ่ถอนโคน เขาก็ขึ้นมาคือเก่าจ้ะ เบิ่งหั่น สะออนเนาะจ้ะ นี่ โอ้ย คิดฮอดเด้อจ้าสุคน พ่อแม่พี่น้องที่อยู่อันประเทศหนาวๆ เข้าใจเลยจ้ะ หัวอกแบบนี้ นี่จ้ะ เบิ่งหั่น Weemon Bansuon ก็เคยอยู่เนาะ 20 กว่าปี นี่ คิดฮอดอาหารบ้านเฮาบ่ค่อยได้กินดอกจ้ะ ซื้อเขาก็กำน้อยๆ กำน้อยๆ ก็ 300-400 เน่าแน่บ่เน่าแน่ เฮ้ย เนาะ เฮ็ดบาปกัน แฮ่งโควิดนะ แฮ่งหาผักไทยยาก บางคนก็ว่า โอ้ย มันก็บ่แพงส่ำใดดอก ซื้อกินโลด ก็แล้วแต่เนาะจ้ะ วิมลเสียดายเงินจ้ะ นี่ อยู่สวิตเซอร์แลนด์ก็เฮ็ดแต่งานจ้ะ งานหนัก งานเบาบ่เลือกจ้ะ ขอให้แต่ได้เงินเนาะ เพราะว่าชีวิตก็ร่อนเร่พเนจรมาตั้งแต่น้อยเนาะจ้ะ นี่ก็หวังว่าให้ลูกเรียนจบก็เจ้าของก็อยากกลับมา มาใช้ชีวิตเมืองไทย มาคอยหามองหาหยังเบิ่งเนาะจ้ะ คันมีหม่อง มีหม่องมากแล้วก็ขอได้พื้นที่จักงานสองงานก็ปลูกผักหยังกินนี่จ้ะ ส่ำนี้ก็มีความสุขแล้ว เบิ่งหั่นพ่อแม่พี่น้องจ๋า นี่จ้ะ เห็นดอกไม้อันนี้ น้องเพิ่นบอกชื่ออยู่จ้ะ แต่ว่าลืม หอมหอมเพิ่นว่า ก็สิแม่นคือจั่งน้องเขาว่าเลยจ้ะ ตื่นเช้าขึ้นมาย่างมาย่างแถบๆ นี่หอมขนาด เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยว Weemon Bansuon ขอหอมจักหน่อยจ้ะ หอม เดี๋ยวคันมีบ้านก็อยากปลูกในกระถางเนาะ คันบ่มีพื้นที่ นี่จ้ะ สีเหลือง เขาแฮ่งเฒ่าแฮ่งเหลืองสดจ้ะ แฮ่งเหลืองแฮ่งส้มไปเลยจ้ะ สีเหลือง เดี๋ยวดมจักหน่อยเด้อจ้ะ ป๊าด หอมจ้ะ หอม หอมขนาดเลย หอมคือจั่งอัน กลิ่นเขาเอิ้นหยังกะ มาริลาบ่จ้ะ ที่เขาเฮ็ดไอศกรีมนะ หอม หอมคักจ้ะ แล้วก็จุดที่ชอบมากที่สุดเลยก็คือเขาบ่หล่นง่ายๆจ้ะ เห็นบ่ นั่น ดอกเขาบ่หล่นง่ายๆจ้ะ ขนาดเขาอันนั้น เขาแก่แล้วเด้อน่ะ สีส้ม คันแก่จัดจะสิเป็นสีส้ม คันออกดอกใหม่ๆก็จะเป็นสีเหลืองอ่อนๆจ้ะ หอมขนาดเลย แต่ว่าข้อยจำชื่อบ่ได้จ้ะ นี่หอมจ้ะ หอม คันมีบ้านข้อยสิปลูก ซื้อเอาไปปลูกกระถางจ้ะ นี่ คันบ่มีพื้นดิน ดอกเต็มต้นเลยจ้ะ มักไอ้ตรงที่ว่าเขาบ่หล่นง่ายจ้ะ นี่ เฒ่า เฒ่าจนเหี่ยวแล้วเขาก็ยังติดอยู่กับก้านจ้ะ เบิ่งหั่น โอ้ย อยากให้พ่อแม่พี่น้องได้กินเด้ ได้กลิ่นหอมๆ ของเขาเด้จ้ะ นี่ เห็นบ่ อันนี้ยังบ่เฒ่าจ้ะ สีเขาก็จะเป็นเหลืองๆ อ่อนๆ จ้ะ นี่ ป๊าด หอมคักหอมแน่ แล้วนี่อีกต้นหนึ่งจ้ะ ที่แรกข้อยก็บ่ฮู้ว่ามันเป็นหยังเนาะ นี่ น้องเพิ่นบอกว่า เอ้ย จำชื่อบ่ได้ช่วงนั้นน่ะ คันบอกชื่อแล้วพี่ต้องฮู้ ต้องฮู้แน่นอนว่าซั่น น้องเขาบอกชื่อแล้วข้อยก็บ่ฮู้คือเก่าจ้ะ <laughs> บัดนี้น้องเขาก็เลยปรากฏแต่อันใน Google ให้เบิ่ง อ๋อ ฮู้จักบางอ้อแล้วจ้ะ ก็คืออันบางคนเขาก็เอิ้นอีหยังก็แคป่าค่ะ ดอกแคป่า ดอกใหญ่ๆ อะนะ หอมๆ ข้อยบ่เคยกินดอกจ้ะ เห็นแต่ใน YouTube นี่ ดอกใหญ่ๆ หอมๆ สีขาวนะคะ เขาบอกว่าหอม ข้อยก็ว่าหอมเนาะ ก็ว่าหอมตามเขาเนาะจ้ะ นี่ เอามาลวกจิ้ม เอามาลวกจิ้ม หรือว่าเอามาแกงก็แซ่บจ้ะนี่ ดอกเขา เบิ่งนั่น น้องเขาซื้อมาหลายต้นจ้ะ มาปลูกเอาไว้ นี่ แต่ว่าสงสัยยังบ่ออกดอก นี่จ้ะ โอ้ย คันมีพื้นที่ก็น่าปลูกจ้ะนี่ นี่ น้องเขาว่ายอดก็กินได้บ่แม่นบ่เนาะ โอ้ย คันดอกมันกินได้ ยอดก็กินได้เนาะจ้ะ เนาะ แม่นบ่จ้ะ มั่วๆ เด้อจ้ะ ภาษามั่วๆ ข้อยมักจ้ะ เป็นคนแบบนี้ นี่ เรื่องดอกมงดอกไม้แบบนี้มักหลายจ้ะ ต้นมงต้นไม้เนาะ อยู่ได้เป็นมื้อบ่เบื่อจ้ะ แต่ว่าอัน คันว่าไปย่างซื้อนั่นซื้อนี่ โอ้ย บ่พอ 20 นาทีดอกจ้ะ ย่างออกจากห้าง นอกจากสิว่าอันไปซื้อแนวกิน ซื้อแล้วก็กลับจ้ะ เบิ่งหั้น โอ้ย งามจ้ะ งาม นี่จ้ะ งามหลาย หอมหอม บ้านนอกอีหลีเด้อจ้ะ นี่ บ้านนอกอีหลี พุ้นก็ท่งไฮ่ท่งนาเด้อจ้ะ